สีตัวใหญ่หั่น
ไปแล้วบางอย่างนี่ปลาค่อตัวบักใหญ่
โอ้ย มันอยู่ในเหอะนี่ อุ้ย
โอ้ มันก็ปลาน้อย
โอ้ ปลาหลายแท้ เฮ้ย เฮ้ย ใส่
ปลาค่อวะ
ปลาหยังล่ะ โอ้ อ้วน หาแนวมาใส่ดู อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ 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 นี่
อุ้ย อุ้ย อ่อนๆ เลยว่ะ
มันก็ขึ้น มันก็ขึ้น นี่ นี่
นี่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวหาถุงมาเก็บดีๆ ดู ถุงมีบ่ อุ้ย พอแกงเลยนี่
ตัวเปล่าเลย
เฮ้ย เขาเจ้าบอกเศร้า เศร้า เศร้าบ่ มีวะ กาบ่ เฮ้ย มันขึ้นแล้ว
มันสิมีก็มี
มันออกแล้ว อ้วน ยามนี่ ยามมัน นี่ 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 โอ้ย ด่างเก่ามัน
โอ้ย นี่ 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 นี่
มีคนมาเก็บบ่
นี่ของแท้นี่
เออ
นี่ของแท้เลยนี่
นี่ อ่อนๆ เลยนี่
เออ เหยียบมันซะละ นี่แน่บ่ค่อยเห็นนะ
แล้วเราจะเอา น้องนี่ เฮ้ย ในรถมีถุงบ่ เฮ้ย มันเริ่มหลายแล้วนี่ เป็นส่ำนี่ หาไปพอได้อยู่เลยนี่ นี่ นะ นี่ นะ เออว่ะ อยู่ตรงก้อนหินว่ะ เฮ้ย
ก้อนหินก็ขึ้นวะ
เออ เก็บเอาไหม เอาไปผัดนะ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดใส่น้ำมันหอยนะ ครับพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็ดเผาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ตัวนี้คือเน่าใช่ปะ โอ้ บ่เน่า บ่เน่า
บ่เน่า บ่เน่า
นี่ครับ เก็บใส่กระเพาะ ใส่กระเพาะครับ บ่มีแบบนี้ โอ้ย แบตกะสิหมดครับ
ได้ครับ
พี่น้องนี่ นี่ หมูกำลังออกครับ หน่วยใหญ่แล้วครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ โอ้
โอ้ ครับ โอ้ กลัวแล้วตัว
อันนี้
ครับ เห็ดเผาะครับ
อันนี้แม่นอยู่วะเนี่ย
แม่น เขาเอา อุ้ย แม่น
อ๋อ แม่น เขาเอาไป มันจะอยู่
แตกเลย
แตก อุ้ย อุ้ย อ่อนๆ อยู่เลย
ฝังไว้
ตอนแรกไม่รู้
ฝังไว้ ฝังไว้ ยังไม่กันไง
เออ เดี๋ยวมันก็
แม่นเลย ยังไม่กัน
แม่น หัวหญ้านะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ โอ้ หัวใหญ่อยู่ แต่พ่อเร็วอยู่นี่ อ่อนๆ นะครับนี่ นะ
มันขาวๆ อยู่
ไปครับ โอ้ย ถุงใส่ครับ สองครับนี่ นี่
ครับผมครับ
นี่ สองครับนี่ มาครับพี่น้อง เห็ดเผาะครับ หาประมาณนาทีนึงกว่าๆ ได้ส่ำนี้แหละ โอ้โห ใหญ่ขนาด
โอ้ น้อยๆ เลย <laughs> บ่แม่นเห็ดเบื่อบ่
เห็ดเบื่อบ่
เบิ่งดี
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
หนึ่ง สอง สามครับ สี่ครับ นี่ครับ นี่
หลายหลายหลาย
ครับพี่น้องครับ
เก็บเลยครับ
วิธีคนเก็บเห็ดครับพี่น้อง นี่ครับ ห้าครับ
โอ้ เหยียบว่ะ
ไม่อยากแก่แล้ววะ ก็เข้ามาทุกอาทิตย์อยู่
มาช้าไป รู้หรือเปล่า
รู้พี่น้อง
จะเดินมั่วคือ
พี่น้อง โอ้ ตัวหัวใหญ่อีหลี แต่แก่แล้ววะ นะ
ก็บ่ได้ย่างมาสังเกตเฉยๆ
เนาะ แก่ นี่ บูพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย แก่ๆ อ่อนๆ แก่ๆ คือกัน เรียกว่า แก่บ่อ่อนก็เอาแล้วนะครับ โอ้ย หนึ่ง สอง พี่น้อง คลิปหาเห็ดเผาะครับ คลิปนี้ อยู่ในป่า อยู่ในโคกครับพี่น้อง อยู่โคก แบตกะสิหมดละ นี่ อยู่หัวหญ้าวะ นี่
โอ้ หลาย โอ้ มันสิมีก็มี หาหญ้าไกลเลย
เนาะ
บ่เห็นได้
หัวมันอยู่ในหัวหญ้านี่ สังเกตบนหัวหญ้านะครับเนาะ
โอ้ หัวหญ้าพวกมันเลย
โอ้ นี่ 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 เห็นบ่ เห็นบ่ อ่อนนี่ ตัวนี้อ่อนนี่ นั่นดิ อ่อนอีหลีนี่ สังเกตเบิ่งหัวหญ้าครับพี่น้อง เอ้ย โอ้ มันกัดเนาะ แก่
มันสิมีก็มีครับพี่น้อง มันแบบอยู่ใกล้ใต้กกเลย
อยู่ใต้ต้น ใต้ต้น
มันตึงอยู่เด้
อ้วน มึงจับไปได้ล่ะ เฮ้ย ปลา เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เอานี่
บ่ได้เลย
โอ้ เฮ้ย ตัวใหญ่หั่น
ไปแล้วบางอย่างนี่ ปลาค่อตัวบักใหญ่
โอ้ย มันอยู่ในเหอะนี่ อุ้ย
โอ้ มันก็ปลาน้อย
โอ้ ปลาหลายแท้ เฮ้ย เฮ้ย ไหน
ปลาค่อวะ
ปลายังล่ะ
เราจะเดินเข้าไปทำอะไร
มีรถมาบ่ ปลายังล่ะ
มันมีสวิง
เฮ้ย ปลาขึ้นบ่
โอ้ย แล้วมันตัวนี้หน่อย
โอ้ย พี่ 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 อ้วน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาจากไหนนี่ พูดนะ ดูครับ เดี๋ยวผมจะงมให้เบิ่งครับพี่น้อง ไหน คนมาเหรอ มันแรง มันลอยขึ้นเทิงหมดเลย นี่ อุ้ย เฮ้ย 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 มันบืนลงบืนขึ้นอยู่เว้ย เฮ้ย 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 คันเฮาเอาซุ่มมาได้เลยนี่ ขนาดมันสลอยอยู่นะ คันเอาซุ่มมาซักเอาได้เลยนี่ นั่นน่ะ เออ ปิ้ง เฮ้ย นี่ โอ้ย ฟาดแล้วมันสิเอา บัดนี้มันตาย
สักโต สักโต
โอ้ หั่น หั่น เปียก
เฮ้ย โดนแล้ว
บ่ถืก
โดนแล้ว
ถืกมันก็ขาว ท้องมันก็ขาวขึ้นมาเลย พุ้น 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 พุ้น
บ่ถืกวะ
พุ้น มันขึ้นไปพุ้น เฮ้ย มันมีห้วยไว้อยู่เทิงอะ มันจะบืนขึ้นมาไข่ได้นี่ เฮ้ย นั่นมาบ่ เฮ้ย พี่น้อง เห็นปลาครับ ปลาขึ้นครับ ปลาบืน ไป ใส่ เฮ้ย บ่เห็นตัวมัน ช่วงนั้นมัน อ๋อ กำลังขึ้นอยู่ ไปใช้ปลาไข่ อุ้ย มันบืนขึ้นไปเบิดแล้ว เฮ้ย เขามีซุ่มได้นะฮะ เอาเคิ่งก็ได้ครับ มีเคิ่งก็ได้ โอ้ น้ำเลิกแห่งอยู่อะ พูดเนาะ ทางใต้แห่งหลาย อุ้ย มันบืนขึ้นมาอีก อู้ ปลามันขึ้นมาเทิงหมดครับผม เออ ปลามันขึ้นมาแต่ใต้หมดครับ มันจะขึ้นบืนไปเทิง ใช้ว่าปลาค่อใหญ่ ครับพี่น้อง ปลากำลังบืนขึ้นไข่ครับพี่น้อง